สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดี FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ คนไทยทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็คนไทยที่อยู่ในต่างแดนทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะช่วงโควิดนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้สุขภาพนะคะ ปลอดภัยทุกคนนะคะ ห่างไกลจากโควิดทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ มีรถเข้ามาเพิ่มค่ะ ลูกค้ามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะก็เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Isuzu Robocop หัวแคปนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง 6HK นะคะ 240 แรงม้าค่ะ 6 สูบความเร็วเทอร์โบอินเตอร์เนาะ ชุดแต่งของคันนี้นะคะ มาเต็มเลยค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแก้มนะคะ กันชนซี่กระจังนะคะ แล้วก็คาดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ แล้วก็ขากระจกโครเมียมนะคะ ตรงแก้มเนาะเนี่ยเรามาดูตรงแก้มนะคะ มี ครอบตรงไฟเลี้ยวให้ด้วยนะสวยเลยค่ะ ตัวนี้คันนี้นะคะเป็นหัวท็อปของ Robocop ค่ะ ดูสังเกตดูตรงกระจกเป็นกระจกมีไฟฟ้านะคะ Robocop คันนี้สวยมากนะคะอะไหล่โครเมียมมาเต็มคันเลย หัวเดิมๆจากญี่ปุ่นของคันนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะคะ มาเป็นสีขาวมุกทั้งคันนะคะอะไหล่โครเมียมจัดเต็มมาให้ลูกค้าเลยค่ะ จากญี่ปุ่นนะคะสวยๆเลย คันนี้ก็ยังโสดนะคะ ฝากลูกค้าและก็ FC นะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้อยากรับไปไว้ใช้งานนะคะ เชิญสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่อู่ของเราเนาะหรือจะแวะเยี่ยมชมรถมาทดลองขับกันได้นะคะ คันนี้ก็ลงจอดถึงอู่หรรษาเรียบร้อยนะคะ เป็นคัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นนะคะ ความยาวประมาณ 6 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆคันกันนะคะ คันนี้ก็สตาร์ทเครื่องติดเครื่องอยู่เนาะ เสียงเครื่องนะคะ เงียบนิ่มเลยค่ะลูกค้า เรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะคันนี้ สภาพมาจากญี่ปุ่นก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้เนาะ เสียงเครื่องเงียบเลยค่ะ ลูกค้าสตาร์ทอยู่นะคะ ตอนนี้ ข้างในหัวเก๋งค่ะ ดูคัสซีนะคะคัสซีหน้าเต็มตลอดเส้นเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถังน้ำมันมากับรถนะคะคันนี้ความจุอยู่ที่100 ลิตรนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นถังใหม่ให้นะคะ มีบริษัทให้ถังใหม่มานะคะ ตัวนี้ มันบุบนะคะเขาให้มาอีกถังหนึ่งนะคะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คัสซีก็สวยนะคะ ขับมานะคะ โดนฝนนะคะ ก็จะมีฝุ่นนะคะ ลูกค้า คัสซีสวยนะคะ แหนบมากับรถนะคะแหนบหลังก็อยู่ข้างละประมาณ 7-8 ตัวนะคะ ตัวรองอีก 4-5 ตัวตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพลาท้ายของคันนี้ก็มาสภาพนี้นะคะ คัสซีสวยมากค่ะคัสซีหน้าเต็มนะคะ ตลอดเส้นเลย ดูข้างหลังนะคะคันนี้ สภาพคัสซีอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ถังลมของคันนี้นะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่นะคะ ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตัวนี้ขึ้นดูภายในบ้างเนาะ คอนโซลหน้านะมาตามนี้เลย ได้ ได้ เดี๋ยวจะยกหัวนะคะ แล้วก็ให้ชมเครื่องแล้วก็ข้างล่างหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องมายกให้ดูเนาะ อันนี้เสียงเครื่องเงียบนะคะ ลูกค้าแวะมาดูรถตัวจริงได้เลยค่ะ ที่อู่หรรษานะคะ ลงมาใหม่วันนี้เลย เป็นเครื่อง 6HK นะคะ 240 แรงม้านะคะ 6 สูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์นะคะ สภาพเครื่องจากญี่ปุ่นค่ะตัวนี้ เครื่องเงียบมากเลยค่ะ ลูกค้า บุกันความร้อนของคันนี้นะคะ ข้างล่างมาสภาพนี้เลยบังโคลน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีรุ่นนี้ค่ะเข้ามาลงใหม่เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับเจ้าโรโบคอปหัวแคปค่ะเครื่อง 6HK คันนี้นะคะคัสซีหน้าเต็มสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังโสดค่ะฝากลูกค้าและก็ FC ด้วยนะคะที่อยากได้โรโบคอปแคป 6HK ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะมาดูรถกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะมีเข้ามาเพิ่มให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่อู่ของเราค่ะ วันนี้ก็เอารุ่นนี้มาให้ได้ชมกันนะคะ ราคาเริ่มต้นของคันนี้เป็นกระบอก 4 ตันนะคะ พร้อมใช้งานเป็นรถดัมพร้อมทะเบียนก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 990,000 บาทค่ะลูกค้า เลขสวยเลขสวยเนาะรถสวยด้วย ถ้าชอบก็แวะมาดูรถตัวจริงกันก่อนได้นะคะ มาทดลองขับกันได้ค่ะ ตัวนี้ชุดโครเมียมมาเต็มๆคันเลย วันนี้ก็มีรุ่นนี้มาลงนะคะ เป็นรุ่นเดียวค่ะ ให้ลูกค้าได้มาจับจองเลือกชมไปไว้ใช้งานกันเนาะคันนี้ก็ยังรอผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาจับจองไปไว้ใช้งานกันอยู่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ